อู้สวยนะครับ อ่ะอุ้ยนะครับเกือบได้ลุ้น เออมาสวย อุ้ยสองร้อยยี่สิบห้าบาทไปอู้หนึ่งพันห้าสิบเจ็ดบาท เอาดีนะครับผมสวยจัดนั่นแหละครับคูณสิบห้าไปยาวๆคูณสิบห้าไปยาวๆตัวเคต่อคูณสิบห้าไปยาวๆคูณสิบห้าเฮ้ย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 ขวดขวดคูณสิบห้าไปยาวๆสวยๆครับเพื่อนๆนะครับผมโอ้โหนะฮะนะจากที่แบบว่าเหลือแค่แบบว่าไม่ถึงร้อยอ่ะไม่ถึงยี่สิบบาทนะครับพลิกกลับมาชนะได้ยังไงครับผมนะฮะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผม Captain's Bounty นั่นเองนะครับผมนาค่าหัวของกัปตันกันอีกแล้วนะครับผมโอ้ช่วงนี้กัปตันขายดีมากเลยนะเพื่อนๆนะมาเดี๋ยวเราเล่นเกมกันเลยละกันนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับก็มีงบอยู่ที่สามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับผมนะเวบ้าแม่งเลยนะครับใส่ไปเลยครับ bet สี่สิบครับนะอยากได้นะครับผมอยากได้ก็ต้องเสี่ยงนะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะฮะมาเทอร์โบเลยนะครับขอแบบว่าปั่นรอบเดียวลงฟรีเลยได้ไหมอ่ะ ปั่นรอบเดียวลงฟรีเลยได้ไหมอ่ะ ลงฟรีเลยได้ไหมอ่ะ เอา มาฮะ มาครับมาครับอุ้ยอุ้ยมีมีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่มีลุ้นไม่มีลุ้นแล้วฮะโอ้โห โอ้โหมา มา ก็มาดิก็มาดิก็มาดิโอ้โห โอ้โหไม่น่าห้าวเลยครับเพื่อนๆนะครับมา bet ห้าบาทก่อนแล้วกัน bet ห้าบาทก่อนแล้วกันเอ้าปิดเทอร์โบแล้วเนี่ย เออมาครับ bet ห้าบาทก่อนละกันนะฮะ โอ้โหจะรอดปะเนี่ยโอ้โหเหลือสี่บาทนะฮะ เออมานะครับ สู้เว้ยสู้เว้ย bet สามไปเออมามา ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ นั่นแหละครับห้าสิบหกไป โอ้โหนะครับผม ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับผมกัปตันคนนี้ หยุดเขาไม่ได้จริงๆเลยนะครับผม ไปฮะ bet สิบเลยละกันนะครับ bet สิบมามาเถอะมาเถอะโอ้โหนะครับผมสวยนะฮะโหจากที่จะหมดนะครับผมพลิกชะตากลับมาได้นะฮะ เอาดีนะครับผม นะชอบตรงนี้แหละกัปตันนะฮะมันมาดีครับฟีเจอร์แบบมาดีมากนะฮะ โอ้โหสองร้อยสิบบาท กำไรกันแล้วนะครับผมสองร้อยสิบเจ็ดบาทไปนะฮะ อืมนะครับอืมมา ก็มาดีครับ เบาๆไปก่อนนะครับผม โอเคเอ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  เอไม่มานะฮะเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าฟรีในฟรีครับ ฟรีในฟรีไหมฟรีในฟรีหรือเปล่า โอ้ยังนะฮะโอ้ยเกือบได้อยู่ยังมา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 โอ้โหนิดเดียวนะฮะ อืม นิดเดียวเองอะนะฮะ น่าได้เนาะ ไปครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะฮะ ตอนนี้นะครับอู้สวยนะครับ อ่ะอืมนะครับเกือบได้ลุ้น เออมาสวย โอ้ยสองร้อยยี่สิบห้าบาทไปอู้ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ดบาท เอาดีนะครับผมสวยจัดนั่นแหละครับคูณสิบห้าไปยาวๆคูณสิบห้าไปยาวๆตัวเคต่อคูณสิบห้าไปยาวๆ คูณสิบห้าเฮ้ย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 ขวดขวด คูณสิบห้าไปยาวๆ สวยๆครับเพื่อนๆนะครับผมโอ้โหนะฮะ นะจากที่แบบว่าเหลือแค่แบบว่าไม่ถึงร้อยอ่ะไม่ถึงยี่สิบบาทนะครับพลิกกลับมาชนะได้ยังไงครับผมยังงงอยู่เลยนะฮะ โอ้โหกัปตันนะครับวันนี้คือมาดีมากๆเลยนะฮะนะหากใครที่อยากเล่นนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับนะมันเป็นที่เว็บด้วยนะครับผมนะจะเล่นก็เลือกเว็บดีๆครับเว็บที่ผมเล่นอยู่นะครับเป็นเว็บตรงนะครับเพื่อนๆนะบอกเลยว่าเล่นได้ล้านก็ถอนล้านครับนานๆอืมมาดิมาดิ โอเคเจ็ดสิบห้า ทำไมไม่มาตอนที่แบบว่าอืมคูณสิบห้าวะเนี่ย ถ้าได้คูณสิบห้าแบบตันมาแบบนั้นโอ้น่าจะได้เยอะอยู่นะฮะ ก็จบที่ สองพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทครับเพื่อนๆ โอ้โหนะครับเบ็ดสิบบาทนะฮะ นะโอเคตอนนี้ทุนสามร้อยบาทนะครับก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะผมก็กลัวว่าผมเล่นต่อแล้วผมจะเสียไงนะฮะนะผมยิ่งเป็นคนแบบบ้าๆอยู่ด้วยนะฮะแบบใส่เบ็ดสูงอะไรเงี้ย นะครับชอบเล่นเบ็ดสูงๆอ่ะนะครับเพราะว่าอะไรนะครับนะยิ่งเบ็ดสูงนะครับโอกาสที่จะได้เงินมันเยอะเยอะขึ้นไงนะฮะ นะเพราะว่าสล็อตมันแตกคูณแบบว่าสิบเท่าร้อยเท่าอะไรเงี้ย นะครับก็อยากได้เยอะขึ้นนะอืม แต่ว่าได้แค่สามร้อยก็ได้แค่ สองพัน ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละนะครับนะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมหากใครที่อยากเล่นนะครับอย่าลืมนะลิงก์ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับผมที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับนะก็กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันเอาเองแล้วกันเนาะนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเด้อหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ
Uh, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.